มันคือควาย
รูปเหรอพี่
ใช่คือรูปควาย
นึกว่าพี่เบน
ผมอ่ะเป็นคนซื่อสัตย์คนซื่อตรงศีลข้อ5เนี่ยผมภาวนาก่อนนอนทุกคืน
ข้อห้ามมันห้ามดื่มสุราไหมเหรอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องชัยโยโห่สามที วันนี้เราว่างกัน ว่างกันช่วงนี้โควิดแล้วว่างกันยาวเลยนะครับผมวันนี้เรามีเกมให้เล่นกันเหมือนเดิมนะครับชื่อเกมว่าจริงหรือหลอก กติกาการเล่นคือแข่งแบบทีมเราจับคู่กันกติกาการเล่นมีอยู่แค่ว่าใบที่เปิดเนี่ยเราจะไม่เห็นใช่ไหมครับเมื่อเราเปิดปุ๊บฝั่งข้ามเห็นเป็นสิงโตเขาจะบอกว่าสิ่งนี้คือสิงโตหรือไม่ใช่สิงโตก็ได้แล้วเราก็ตอบว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยคือความจริงหรือหลอกแค่นั้นเองง่ายไหม ง่ายนะโอ้จับคู่ เกมแรกมาเลยครับผมครับคือมะนาวมีกติกาเพิ่มเติมนิดนึง
ยังไง
ทุกครั้งที่แพ้เราจะบวกคะแนนไปเรื่อยถ้าแพ้ขั้นสุดเนี่ยจะต้องโดนพริกป่นพร้อมปลาร้าผสมกัน บอกให้สุดกันครับคุณแพ้มีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นก่อนหรือให้อีกฝั่งเล่นก่อนครับผม เลือกครับจะเล่นก่อนหรืออีกฝั่งเล่นก่อนครับ
อย่างนี้แล้วเราก็เอาไงดี เรื่องของเราดิ
ครั้งนี้ก่อนไหมจะได้ลองเชิญด้วย
ได้
โอเคโจทย์ที่หนึ่งไปครับ
ช่วย มันเป็นสัตว์ใช่ไหม เป็นสัตว์ มีสี่ขาใช่ไหม สี่ขา
มึงบอกเลยคืออะไร
แมวใช่ไหมต้นโคโรนาไวรัส
แมวโคโรนาคืออะไรแมวโคโรนา
แมวติดโควิด
ใส่แมสด้วยพี่
แมวใส่แมส
แมว
แมวใส่แมสนะ
ก็มันยุคโควิดมันก็ต้องใส่แมสดิ
แมวสีอะไร
กาฟิลไหมกาฟิล
กูรู้แล้ว
นี่ผมพูดจริงปะเนี่ย
อ้าวผมพูดจริง
แมวใส่แมสสีกาฟิล
มันทำอะไรอยู่
นั่งมองหน้าอยู่เนี่ย
ต้องมองหน้าเฮ้ยดูปฏิกิริยามันสองคนเลย
กูว่าเนี่ยมันโม้ผมอ่ะเป็นคนซื่อสัตย์คนซื่อตรงศีลข้อ5เนี่ยผมภาวนาก่อนนอนทุกคืน
ข้อห้ามมันห้ามดื่มสุราไหมเหรอ
ศีล5ข้อขอโทษ
บอกครั้งสิ่งนี้คืออะไรครับ
แมวใส่แมส
สีกาฟิล
พี่บ้านครับปรึกษาได้ครับผม
ไม่น่าเชื่อ
มองตานี่
ไม่ลง detail
แมวใส่แมส
ไม่จริง
ไม่จริง
พี่รู้จักผมมาเท่าไหร่
เรื่องของมึงเหรอ
และผลคำตอบก็คือจริงครับ
หน้าตาผมไม่น่าเชื่อตรงไหนเบงพี่บอกให้มองตาพี่
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
ไม่เชื่อเนาะ
ไม่เชื่อด้วย โอ้
มีได้เหรอวะ
ก็อยู่
ไปหาได้ยังไง
ไอ้เหี้ยแมวใครใส่แมส
ตาเราเตรียมดีๆเลยนะ
ผมว่าแบบมันมีแต่อะไรแบบเนี้ยพี่
โจทย์ที่สองที่ผมเล่นของแรงเมื่อไหร่มะเขือเทศครับข้อที่สองครับไปครับ ปรึกษาก่อนนะครับผมมากระซิบกันก่อนได้ครับว่าจะเอาจริงหรือหลอกค่อยๆอย่าให้เขาได้ยิน
สระว่ายน้ำหรอวะ
เออหรือว่าทะเลวะพี่
ผมให้ครบนะ
อันนี้มันใช่แบบว่าคนสัตว์อะไรปะ
ไม่ใช่ครับเป็นสถานที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ทะเลทราย
แล้วทำไมพี่แบบเจ้ายกนั่นไม่ใช่เนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
ทะเลทราย
มึงยังบอกเป็นสระน้ำอยู่เลยต้น
สระว่ายน้ำหรอวะ
ก็ทะเลไง
แต่อย่าเป็นความเป็นไม่ได้นะเปิดมาเขาบอกเขามีน้ำอ่ะเขาไม่ได้บอกทะเลทราย
ทะเลทรายพ่อมีน้ำป่ะ
เขาหลอกเราไง
อ๋อ โอเคโอเค
ตอนแรกเขาพยายามจะหลอกหลอกเสร็จเขาตอบมาปุ๊บทะเลทรายของจริง
ปั๊บ
ดูตาพี่ทะเลทราย
ทะเลทราย
เห็นไหม คำเดียวกับที่กูพูดเลยเห็นไหม
มันมีโอเอซิสไง
พูดจริงหรือพูดหลอก
ในทะเลทรายนี้มีอะไรบ้าง
มีก้อนเมฆ
มีอะไรไม่รู้ฟ้าน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ทะเลทรายมีพีระมิดไหม คิดนานจังเลย รูปอยู่ตรงนี้
ไม่มี
ไม่มี
มีอูฐไหม
ไม่มี
ทะเลทรายไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีเลยเลย
ไม่มีอะไรเลยทะเลล้วนๆทะเลทรายล้วนๆ
เรียบร้อยมาแล้วต้น
พี่ผมพิจารณาแล้วเขาอาจจะเหมือนเราก็ได้นะเว้ย
รอบแรกที่บาสพูดว่าสระน้ำ
สระว่ายน้ำหรอวะ
ทะเล
หรือทะเลวะพี่
แล้วเขาหลอกเราว่าทะเลทราย
ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ
กูไม่เชื่อ
ผมตอบเลยครับจริงหรือหลอกครับ
หลอกครับ
หลอกนะครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับผมเป็นเรื่องจริงครับ
ไหนกูว่าแล้ว
ดูให้เต็มตา
แต่วแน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 ว
ไม่มีที่อะไรเลยเห็นไหม
ผมบอกแล้วเขาอาจจะเล่นเหมือนเรา
เขาเรียกเนียนเหรอ
อะไรวะ โอเคกินได้กินทุกคลิปมันต้องกินได้แล้ววะไม่ได้กินมาเมียชมว่าหน้าใสขึ้นปะ
สองชิ้นสองอันเลยเหรอสองอันเลยเหรอ
สองกิบเลย
พี่ปิดถุงเลย ยัง
ยังนี่เคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน
ให้มันรู้รสก่อน
สัมผัส texture
ก่อนแล้ว
จะออกให้ได้
พี่กายตาผมพอเปิดมาแล้วขึ้นประโยคแรกไง
ทำไปเลย
โจทย์ที่3กับมะระขี้นกเปิดครับ
ท่านเลย ไซไฟเทคโนโลยีจัด
เรื่องอะไรอ่ะ
The Day After Tomorrow
อันนี้คือหนังใช่ไหมหนังภัยพิบัติ
อันนี้คืออะไรโปสเตอร์หนังหรือภาพในหนัง
มันไม่เชิงเป็นโปสเตอร์เพราะถ้าโปสเตอร์มันต้องมีฟอนต์ในนะแต่นี่เป็นฉากในหนัง
ในนี้มีอะไรบ้าง
เฮลิคอปเตอร์มีตึกมีแผ่นดินแตก
มีอะไร
รถมีคนวิ่งมีสะพานหัก
ลื่นไหลว่ะ
ถ้าไปใกล้สุดคืออะไร
ไม่ตึกพี่
เป็นตึกเดียวเลยใช่ไหม
เรารู้ได้ไงว่าเป็นภาพแบบเรื่องหนังอ่ะ
ก็ค่อยดูครับจะมีตั้งแต่ Day After Tomorrow แล้วก็2012วันสิ้นโลก
อันนี้คือ The Day After พระเอกคืออะไร
ไม่มีพระเอกอย่ามาหลอกถามผมนะ บอกความจริงให้เลยเนี่ย
ไม่มีประสิทธิภาพเลย
แล้วแต่พี่เลย
กูถามมึงเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่มี
แล้วมีอะไรนะ
ก็มีตึกมีรถสะพานมีสิ่งมีแยกมีอะไรเงี้ย
มีฮอฮอด้วยใช่ไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีหอ
ไม่มี
รู้แล้ว มึงหลอก
มั่นใจว่าหลอกนะอันนี้คือ The Day After
After
Tomorrow จริงหรือหลอกครับ
หลอกครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
พี่หอ
มันยากไหมมาบอกมาดิอะไรเนี่ยเอาเป็นการ์ตูนอะไรก็ได้พอเป็นเจอรี่ง่าย แต่พอหนังไฟมากูอ่ะไปเลย
ไอ้เหี้ยรอบแรกเลยพอรอบสอง
พี่จำสคริปต์ตัวเอง
ไม่เปิด The Day แล้วหอหายด้วยไอ้สัตว์ เอาลูกด้วยกันลูกด้วยกันเลยทีมด้วยกันลูกด้วยกันไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวหมด อะไรเนี่ย
พี่เดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวก่อนสิ โอ้ย รอบนี้ของใหม่ปลาร้าครับ ใส่ช้อนแล้วกิน
มา
อ่ะโจทย์ข้อที่4ครับกับน้ำปลาร้าพร้อมแล้วเปิดครับ
มันคือควาย
รูปเหรอพี่
ได้เป็นรูปควาย
พี่เบล
รูปนี้คืออะไร
ควาย
ควาย
มันต้องเน้นด้วยเอายาวไหม
ยาวอยู่
อยู่ตรงไหนอยู่ในคอก
ไม่มียืนเดียวเลย
ยืนตัวคนเดียวเลย
ยืนตัวตัวเดียวเลย
ยืนตัวคนเดียว โอเค ไง
ยืนตัวเดียว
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 สีอะไร
มาสีอะไร
สีเทา
แบงค์
ก็เทาๆดำๆ
โอเค
ก็มันคือควาย
พันอะไรพี่พันอะไร
ก็ควายอ่ะ
อ๋อ ตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวเดียวเลย
อยู่ตรงไหนนะ
พี่ถามเยอะเหมือนเขาหลอกด่าพี่
ควายอ่ะควายตรงโมฮอคอ่ะ
ฮะ
ควาย
ตรงโมฮอคด้วยโอเคไปหาเรื่องมาจากไหนวะ
ย้ำผมด้วย
มันไม่ใช่ควายเว้ยแต่แม่งมีโมฮอคจริง จริง
เดี๋ยวถามแล้วต่อไหมครับ
ใส่หมวกปะ
ใส่ควายที่จะใส่หมวกวะ
ให้ถามอีกสองคำถาม
อ๋อถามเหรอว่าอันเนี้ยใครจะได้กิน
ไม่ใช่กูหรอก
กูว่าใช่แหละตอบได้ไหม
ตอบเลยดีกว่า
รูปนี้ครับพี่บาสแบงค์ครับคืออะไร
ควาย
ควายจริงหรือหลอกครับ
พร้อมจะกินยังพร้อมจะกินหรือยัง
จริงหรือหลอก
หลอก
และคำตอบ
มันจะขำกันปะแอม
คือ
กูสายหัวก่อน
จริงครับผมควาย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ปลาร้าใส่ช้อนครับผมไป กูกินไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูกินไม่ได้ โอ้ย
แล้วคายออกมา
แต่บอกเลยพี่เบล ไอ้เหี้ยพี่เบล มึงจะกั้นให้กูหน่อยไม่ได้อะ แม่งเลยผุดกูแบบ
หัวเปียกเลย
โอ้ยตาย ถ้าเกิดว่า2ข้อนี้ทำให้พี่บาสแพ้ได้จะเสมอ 3-3 และจะมีการตัดสินโดยการเป่ายิงฉุบ
อ่า
โอเคนะ
มามั่นใจดิ ไปน้ำไปเลย The day of tomorrow
The day after tomorrow
โจทย์ข้อที่5ครับผมกับบทลงโทษต่อครับพร้อมไหมครับ3 2 1เปิดครับ จะปั่นหัวเขาหรือจะพูดความจริงคิดให้ดีนะครับ
หัวโคตรโต
มันคืออะไรครับ เหี้ยอะไร
คิดอยู่ว่าจะจริงหรือหลอกใครจะเปิด
ก็เปิดไปแล้วอ่ะเปิดไปก็ไปเลยลูก
ก็หัวโตอ่ะผมอุตส่าห์เปิดกว้าง
อะไรหัวโต
คืออะไร
คืออะไรหัวโตเนี่ย
บอกเข้าไป
เอเลี่ยน
ไอเลี่ยนหัวโต
ใช่เอเลี่ยนหัวโต
ตัวสีอะไร
ไม่ต้องถามกู
ไอ้เหี้ยชะตากรรมที่กูเฉย
ตัวสีอะไรอ่ะ
เออสีนั่นแหละ
สีเขียวเขียว
เป็นมีแบบทรงเหมือนพีเตอร์มีอะไรป่ะ
ไอ้นี่การ์ตูนเหรอ
มันคือทำเหี้ยอะไรล่ะมึงก็ตอบเลยมีอะไรบ้าง
ทำอะไรอยู่
ยืนอยู่ อยากฟังไอ้นี่มาก
อ่า
มีกี่ตัว
สามตัวพี่สามตัวจมูกเล็กๆเหมือนคนไม่มีจมูกเลย
มาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ยืน
ยืนเฉยๆนะ
ถือมีถือปืนถืออะไรป่ะ
ไม่ถือ
ฉากหลังคืออะไร
ฉากหลังไม่มีฉากหลัง
เดี๋ยวกูอึ้งมัน
ลอง
ตอบหน่อยตอบหน่อย
เอามาทำมาทำมา
ฉากหลังเป็นอะไร
ไม่มีฉาก
ยืนกี่ตัว
สาม
สีอะไรนะ
สีเขียว
เมื่อกี้พี่บอกสีอะไรนะ
สีเขียว
อ๋อเขียวเหมือนกัน
สีเขียวเขียว
เนียนหรือเปล่า
หัวเป็นไงน้องอีก
โอ้
มีผมไหม
มีจมูกไหมมีจมูกเป็นไง
จมูกเล็ก
ยาวปะจมูกสั้น
ใส่เสื้อปะ
ไม่ใช่
ใส่ด้วยไม่มีฉากหลังด้วยยืนสามคน
โอเคจะได้ข้อมูลเพิ่มไหมครับ
ไม่อยากครับ
ไม่อยากนะครับผมโจทย์ข้อที่5ครับอันนี้คืออะไร จริงหรือหลอกครับภาพนี้คือเอเลี่ยน
จริงครับ
คำตอบก็คือจริงครับ
มาพี่ผมรับชะตากรรมเลยดีกว่า
มึงจะบอกว่าหัวโตเหมือนเป็นค้อนเป็นตะไบมันก็ไม่พูดเข้าไปก็จะไปทางเอเลี่ยน
กูจะบอกอยู่แล้วว่าสามเณร
พี่ไม่พูดอ่ะ
ตอนรีบอ่ะก็บอกปรึกษากันก่อน
อันนี้เปิดหัวโตไปแล้ว
หัวโตมาเลยคือไปเนรมันก็ไม่โต
อันนี้สตอมีประโยชน์ต่อร่างกายครับผมกดใต้เลย
กูอีกแล้วเหรอคนใต้คนใต้เขียวเขียวดังกุ๊บดิเขียวดังกุ๊บดิ
แพงนะ
กึ๊บเออ
เฮ้ยของจริงว่ะกินได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวบอกกินได้ปะ
เดี๋ยวเหี้ยแล้ว
ข้อต่อไปข้อสุดท้ายครับญี่ปุ่นครับผม3 2 1ไปครับ ใช้เวลาคิดดีๆก่อนนะครับว่าจะเอาจริงหรือเอาหลอก
คนจริงอยู่แล้วนะแบงค์นะ
พูดความจริงมาตลอดจะมาหลอกก็คงไม่ใช่
เป็นหมอดู
ทำไมพี่ไม่มั่นใจอ่ะ
ก็หมอดูผู้ชาย
หมอดูผู้ชายไอ้หมอปะ
จะใส่ทำไม
ผมยาวป่ะ
ผมปกติ
มีเสื้อไหม
ไม่มีไม่มี
เอาทำไมอ่ะ
มันทงอ่ะ
อ๋ออันนี้คือหมอรัก
อันนี้หมอรักเลยเหรอ เอาทำไมขำอ่ะ
หมอรักหมอรัก
เขาไปออกรายการแล้วตอนนั้นอ่ะที่ไปฟันธงอ่ะ
400
ศึก12ราศี
อ๋อเหรอ
สองราศี เนี่ยเขาถือธงสีฟ้าฟ้า
เฮ้ยไม่ใช่เร็วเขาสีแดงอ่ะ
สีแดง
สีแดงสีแดง
เอาเมื่อกี้บอกฟ้า
แดง
เล่น
คิดว่ากูจะเอาหมอลักษณ์ฟันธงมาไหม
ออกจากมือไม่ได้เหรอ
อันนี้คืออะไรครับ
หมอรักฟันธง
หมอลักษณ์ฟันธงเนี่ยผม
เขาใส่สูทด้วย
เขายืนที่ไหนยืนอยู่ที่ไหน
ไม่มีที่ไหน
ยืนหรือนั่ง
ยืน
ทำได้ดูหน่อยทำได้ดูหน่อยค้างไว้ค้างไว้
ฟันธงครับ
พี่พูดความจริงตลอด
เชื่อพวกผมสักครั้ง
เออ
จะไปยากอะไร
รูปนี้คือรูปของ
หมอรักฟันธง
หมอลักษณ์ฟันธงนะครับจริงหรือหลอกครับ
เขาถือธงข้างซ้ายหรือข้างขวา
ไอ้ยังถามไอ้สัตว์
ข้างไหน
อันนี้กำลังฟันอย่างนี้เลย
กำลังฟันอีกแหละ พี่บาสบอกอยู่อย่างนี้เบนไม่บอกอย่างนี้
เขาฟันธงไงก็
พี่จะตอบอะไรผมตอบตรงข้ามกับพี่
คือก่อนนั้นเนี่ยเขาบอกจริงจริงจริงใช่ไหม
จริง
หลอกชัวร์
โอเค
อ่ะตอบครับ
ขอตอบว่า หลอกครับ
และคำตอบที่ถูกต้องครับผมจริงครับ
ผมบอกแล้วผมตอบตรงข้ามกับพี่เสมอเลยโอ้ว้าวตรงสีแดงซะด้วยอย่างที่พี่บอกเลย
มันทำยี่อะไร
ไอ้เดี๋ยวนี้ผิด3ข้อเลยนะเขาจริงรวดเลยอ่ะป้อนกันเอง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
เฮ้ยเฮ้ยไม่หมดไอสัตว์ไม่หมด
เอาปลาร้ามาด้วย จะมีรอบ final
เอาหลัง โอเค
ปลาร้ามาปลาร้ามา
คุมถุงชน
pop up pop up
เขาเรียกว่า pop up นิดหน่อยปลาร้าผสมที่นะครับผม เอาช้อนไปไว้ที่ไหนก็ได้
เอาไปล้าง
เอาไปล้างมา เอาไปล้าง ไม่เลิกไม่ ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เราทำนั้นอย่าทำเลยครับ
ห้ามทำตามเด็ดขาด
ครับผมเพราะว่าเรา
มีแค่สนามอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับผม
แล้วพริกนี้ก็เป็นพริกฉาก
ใช่ใช่ใช่
คำคมรอบนี้พี่ต้นไหนวันนี้กันเราก็สำลอกไปเยอะแล้วขอคำคมเด็ดๆดวงๆให้ท่านผู้ชมหน่อย
ไม่เอามีดนะไม่เอาดาบด้วยนะ
อะไรคำคมกับปลาร้าอ่ะปลาร้า
ปลาร้าที่ว่าเหี้ยก็ยังไม่เชื่อเท่าคนในส